รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระอาทิตย์ยังขึ้นใหม่ได้ทุกเช้า คนเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน สวัสดีครับ ผมแอดคนรักวัวนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับไปเปิดราคาวัวของแอดเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแอดก็จะให้เจ้าของฟาร์มนะครับมาพูดให้นะครับ เพราะว่าเป็นการรับประกันคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจท้องเอ่ยก่อนส่งเอ่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับ ได้รับรู้ถึงความเชื่อมั่นมาตรฐานของ ck Farm นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับวัวชุดนี้ก็เป็นวัวชุดแรกและเป็นเงินก้อนแรกจากรายได้จาก YouTube นะครับ ก็ได้รวบรวมเงินมาซื้อวัวชุดแรกเลย วันนี้นะครับแอดทำธุรกิจเริ่มต้นคือการซื้อมาขายไปว่าการเริ่มต้นของเราจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยกดผ่านมาได้เลยครับ แต่ใครพร้อมแล้วเนี่ยไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
อ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ นะฮะวันนี้อยู่ที่อ่า ck Farm นะครับทุกคนนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับวันนี้คนรักวัวพาทุกคนมาเปิดราคา นะครับวัวทั้งหมดมีห้าตัวนะครับผมเป็นลูกบาร์มันสีแดงสวยงามเลยนะครับทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาจ่ายตังค์นะครับจ่ายตังค์ที่ท้ายคลิปนะครับเป็นเงินก้อนแรกของ YouTube นะครับที่เราได้เงินมาแล้วเราจะเอาไปซื้อวัวนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับวัวห้าตัวนี้เป็นวัวของแอดเองนะครับแอดซื้อมาขายไปนะครับทุกคนและวันนี้นะครับ วัวทั้งหมดนะฮะรับประกันท้องสี่ตัวนะครับผมนะฮะมีตัวหนึ่งนะครับซึ่งยังรอผสมนะครับน่าจะมาอีกสองเดือนนะครับตัวนี้นะครับผมอะไรครับวันนี้เรามาพบกับเจ้าของ ck Farm นะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เคนครับ ck Farm โคเคนครับผม
โอ้ครับ วันนี้พาพี่น้องเรามาเปิดราคาวัวของแอด
ครับ
นะก็คือวัวตัวนี้สีแดงแป๊ดเลย นะครับ
ทับแล้วครับผม
ตัวนี้ทับแล้วผสมแล้ว
ผสมแล้ว ครับ
ผสมพ่อใครไปครับตัวนี้
ไอหมูแฮมครับเอ่อของอาจารย์เล็กครับสุรชัยเปรมฤดีฟาร์มครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ผสมไอหมูแฮมก็เป็นดีกรีแชมป์ถ้วยพระราชทานเหมือนกัน
อืมท้องสถานะท้องกี่เดือนครับผม
สองเดือนครับ
สองเดือนนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับตัวท้องได้ยังครับตัวนี้
ตรวจได้แล้วครับ
ตัวนี้เปิดท้องได้แล้วครับ
รับประกันท้องครับผม
รับกันท้องนะครับ นะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ อันนี้แอดเปิดแล้วกันนะครับอันนี้แอดเปิดไว้ที่ตัวนี้หกหมื่น นะครับหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแม่กิ่งทองนะครับตัวนี้ นะครับทุกคนนะฮะตัวนี้อ่า นะครับ นะสวยงามนะครับทุกคนสีแดง นะครับ บัวแม่นี้นะครับ นะครับ วันนี้สถานะท้องมีใบมีหลอดไหมครับ
มีมีมีหลอดครับผมมีหลอด
มีหลอดนะครับ
มีใบจากปศุสัตว์ให้ครับ
ครับก็คือวันนี้นะครับเรามาถ่ายทุกคนเห็นนะครับคือวัวชุดนี้แอดซื้อมาแล้วแต่
ตัวนี้
อ่าฮะเราวันนี้มาตรวจสภาพความสดใหม่ของวัว
ตัวนี้ โบ๊ทดีนะครับโบ๊ทหูโบ๊ท
หูโบสนะครับตัวนี้
เครื่องดำ เครื่องดำสวย
อืม ตัวนี้ชื่อแม่อะไรนะ
อ้าวไปครับ
ตัวนี้แม่บารมีนะครับน้องแม่บารมีตัวนี้ฐานะท้องกี่เดือนครับผม
สองถึงสามเดือนเท่ากันครับ
สองสามเดือนเท่ากันเลย
ครับหมูแฮมเหมือนกันครับคอจะเล็กเหมือนกัน
แล้วก็ ตัวนี้ทับพ่อหมูแฮมไป
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ที่ฟาร์มเน้นหมูแฮมเลยเพราะว่าโครงสร้างเขาดีมากเนื้อหนังสวยงาม เนื้อแบบ
อืม
เนื้อนี่เยอะมาก
ครับ
โครงสร้างสูงใหญ่
ครับ อืม นี่ครับทุกคนดูชัดๆนะครับ นะครับตัวนี้หน้าสวยนะครับหุ่นก้านดี นะครับ
หนาลึกครับตัวนี้
หนาลึกนะครับเน้นดูตัวจริงได้ที่ฟาร์มนะครับทุกคน
ตัวจริงยิ่งสวยครับ
นะครับ โอ้ตัวนี้มาเต็มนะครับทุกคนนะ อ่ะราคาคุยได้นะครับราคาคุยได้ นะครับแอดเปิดไว้ราคาเท่ากันหมดเลย นะครับ ที่นี่ก็เหมือนซื้อแล้วฝากเลี้ยง
ครับ
นะครับเพราะว่า ck Farm เนี่ย เขามีวัวนะครับท่านสามารถยังไม่ต้องสร้างคอกเองก็ได้ครับนะฮะมาลอง สัมผัสเก็บขี้วัวอาบน้ำให้วัว นะครับที่ฟาร์มนี้ได้นะครับ
นี่ มานอนพักเล่นได้ลองมาเลี้ยงดูเองได้
กันเองครับ ครับ
ซื้อแล้วฝากเลี้ยงดูสักตัวสองตัว
ก็ได้
เผื่อเราพร้อมแล้วเราค่อยไปสร้างคอกได้ครับ
อืมนี่คือการนี่คือข้อดีของที่นี่นะครับทุกคน
ก็อยากให้
อืม
ตอนนี้โควิดครับมันไม่ค่อยมีรายได้กันแล้วก็บางคนก็ตกงาน
ครับ
ก็ลองมาหาอาชีพเสริมกันดู
อ่านะครับ นะครับตัวนี้สวยงามครับสีสีมาเลยโอ้โหลูกจะเป็นยังไงวะเนี่ยพ่อหมูแฮมเนี่ยใหญ่จัดเลยนะทุกคนนะ
หมูแฮมใหญ่มาก
นะคนนะ อ่ะตัวนี้ น้องแม่บารมีนะครับมาดูแม่สรรเสริญกันบ้างนะครับตัวต่อไปนะครับทุกคนตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่ท้อง
ตัวนี้ยังไม่ผสมนะครับทุกคนรอปี
สองเดือน
รอประมาณสองเดือน
เดือนสองเดือนเดี๋ยวผสมได้ครับรอให้สมบูรณ์จริงๆ
วัว
อายุถึง รอบมา
นะฮะ
แต่โบ๊ทสวยเครื่องดำหนาลึกขาใหญ่มาก
อืม
ตัวนี้ลึกจริงๆ
นะครับทุกคนดูให้ชัดๆเลยนะครับตัวนี้หุ่นดีหน่วยก้านดีใส่พ่ออะไร
ตัวนี้
ตัวนี้ผมเลงไว้จะใส่ ck
ไอ เอส เค ห้าสองศูนย์
เอ้ย เอชเคห้าสองศูนย์
ครับ
นะพ่อเขาก็ใหญ่สวย นะครับเจอแม่ตัวนี้เข้าไปผมว่า เอช เค ตัวนี้น่าจะนะครับน่าจะเหมาะเลยนะครับ
เอสเค หรือทศพลได้หมด วาย แซด ก็ได้
อืมคือที่นี่เรามีน้ำเชื้อเหมือนกัน
ตัวนี้ มีทุกอย่าง
ck Farm นี่มีน้ำเชื้อขายด้วย
มีน้ำเชื้อบริการทุกพ่อ
อืม
ตัวไหนซื้อไว้พอเราพร้อมผสมอยากได้น้ำเชื้อพ่อไหนบอกได้ครับมีพร้อมหมด
ครับ
เลือกได้เลย
ครับเป็นไงทุกคนมาลูกมาเดินเดินขวานิดนึงแล้วเดินขวาให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงลูกมานะฮะ สารเสริญเอ้ยสารเสริญเดินมาลูกมานะครับวัว นะครับวัวคุ้นนะครับทุกคน จับได้ต้องได้นะครับทุกคนอ่ะนะฮะอ่ะเอียงออกมาลูกมาเอียงมาแล้ว
พี่ต้องเดินมา
อือฮึ
เดินมานี้เดี๋ยวผมนี่
ได้ครับ
ไปดีกว่า ตูดใหญ่มาก
อ่านี่ดูฮะดูฮะ บักบักเลยนะครับ
หนาใหญ่
นะครับ
ยาว ครบเลยตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้
ดู โอ้โหน่าจะมีร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบป่ะ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกบวกนะเราเผื่อต่ำไว้แล้วกัน นะครับ
ไม่น่าจะต่ำเพราะว่าเรามันก็สูงแค่บ่า
สี่สิบสี่ห้าสี่แปดนะ
ครับ
ดูนะครับดูฐานะคอกนะคอกสูงเท่าไหร่ไปแล้ว
คอกเนี่ยครับ
ครับ
สองเมตรนะครับ
อุ้ยคอกสองเมตรเลยเหรอ่ะ
ใช่
อุ้ยมันจะสูงไปเปล่าไม่ใช่มั้ง
คอกเกือบสองเมตรครับเมตรกว่าเมตรแปดสิบครับ
เนี่ยนะ
ใช่เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบมั้ง
เมตรหกสิบ
ใช่ไหม
น่าจะเมตรหก เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบ
อืม น่าจะเมตรหกสิบเกือบเกือบตัวเท่าผมเนี่ย
แต่มันสูงแน่นอนอ่ะ
นะครับก็จะประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกตีต่ำไปแล้วกันทุกคนนะครับ
ร้อยสี่สิบบวกตีต่ำไป
ตัวนี้ นะครับ ขายยกคอกนะชุดนี้นะครับ นะครับแอดซื้อมาแอดก็ รอดูผลงานก็ได้ถ้ามีพี่น้องสนใจอยากแบ่งปันในย่าน ส่งทั่วประเทศนะครับตัวนี้ก็ส่งทั่วประเทศไทยภาคอีสานนะครับค่าส่ง สามพันห้าร้อย นะครับ ทางเหนือก็ สี่พันห้าร้อย แค่นั้นเอง นะครับถ้าหลายตัวก็ค่าส่งถูกลงเหมือนกันนะครับทุกคน นะฮะ เอาละครับ ตัวนี้ สนใจดูหน้าคอกยิ่งดีนะครับ ดูหน้าคอกยิ่งดีชอบตัวไหนนะครับได้เลย นะครับหรือ จ่ายหรือว่าจ่ายมาจำแล้วก็ไปส่งหน้าคอกก็ได้นะครับทุกคนนะ ไม่พอใจขึ้นเงินเลย นะครับตัวนี้นับน้อง บารมีนะครับนะแม่นี้ อ่าฮะตัวนี้สีมันคล้ายๆกันนะครับน้องใบเงินอ่ามาดูน้องใบเงินสาระท้องเหมือนกันครับผม
ท้องเหมือนกันครับ
ตัวนี้ท้องเหมือนกันนะครับรุ่นรุ่นเดียวกันเลยนะครับทุกคนนะ
ผสมใกล้ๆกันครับเพราะว่าวัวชุดนี้ซื้อมารุ่นเดียวกัน
ผสมใกล้ๆกัน อืม
เป็นรุ่นแรกที่เลี้ยงทางฟาร์มเลี้ยงเลย
อืมนะครับ นี่
พอเราเขาผสมได้ก็ผสมติดกันเลย
ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนท้องครับ
อืม
จะไล่ไล่เรียกกัน
นะ นะครับผมน้องใบเงินนะครับ สานะสวยนะครับท้องสำหรับใครที่มองหาวัวท้องอยู่นะครับผมว่า
นะ
ดีเลยทีเดียว
ลึก
นะครับทุกคนนะ
กกหางใหญ่มากตัวนี้
นะกินหญ้าเก่งอ้วนดูครับดูท้ายบะ
แผ่นหลังกว้างครับ
กินหญ้าเก่งทุกตัวนะครับทุกคน
ยาว
นะครับ อนาคตดีเป็นแม่บล็อกที่ดีผมว่า นะครับนะ
แม่ทรงนี้ให้ลูกสวยนะ
อืม นะครับ จริงๆแล้วเราคุยกันมาหลายแล้วกว่าจะตัดสินใจซื้อได้แม่ นะครับมาดูทีใดก็เหมือนมาจีบเขาว่าเขาไม่ได้ว่าจะขายง่ายนะ <laughs> ผมมาน่าจะหลายรอบเลย กว่าจะจีบแม่
สามสี่รอบป่ะ
น่าจะเกิดนะ <laughs> ผมหมดค่าของฝากนี่น่าจะร่วม <laughs> กว่าจะจีบแม่ห้าตัวนี้ได้นะครับกว่าจะยอมใจอ่อนนะครับต้องมาทุกแทบทุกอาทิตย์เลยฮะ
มันท้องแล้วครับมัน
แต่ไม่
เราก็อยากจะเห็นลูกมัน
อืม
บางทีก็ไม่อยากขาย
เขาก็รักของเขานะครับแต่เราก็เอานะนะครับก็คือ จีบแล้วนะห้าตัวนี้ก็คือ นะครับเป็นเงินก้อนแรกที่ทาได้มาจาก YouTube แล้วเราก็เอามาซื้อวัวนะครับ ทุกคนนะครับ นะฮะนะครับ นี่ครับแม่สันเสริญนี่แม่เชิด อ่ะแม่ ใบเงินนี่ก็สวย ได้ทุกคนได้นะครับสีดีสีแดงทุกตัวเลยนะครับผมนะครับ อ่าแม่สุดท้ายนี่แม่ลาบยศ
อันนี้แดงจัดแดงจนดำ
นะครับ
โบ๊ทหน้าดำ
ใช่ไหมตัวนี้
ปากดำหมดแล้ว
ตัวนี้ลาบยศเปล่าวะ เออตัวนี้ลาบยศตัวนู้นตัวแรกเท่าไหร่ ตัวแรกไม่กิ่งไม่กิ่งทองตัวแรกไม่กิ่งทองใช่ปะ
ครับ
อ่ะตัวนี้ก็ต้องลาบยศนะครับเพราะมันเหมือนกัน
มันคล้ายกันหมดอะ
มันคล้ายกันหมดเลยนะครับแทบวัวจะรุ่นรุ่นเดียวกันหมดเลยครับทุกคนนะครับ ตัวนี้ฐานะท้องเหมือนกันนะครับคุณเคนครับ
ครับ ท้องหมูแฮม
รับประกันท้องตรวจท้องได้ทุกตัวนะครับทุกคน
ครับตรวจท้องเดี๋ยวตรวจท้องก่อนส่งอยู่แล้วครับ
นะครับตรวจท้องได้ทุกตัว ครับจะเอาหมอท่านมาหรือว่าหมอที่นี่ก็ได้หมดนะครับได้หมดนะครับทุกคน นะครับ
ตัวนี้เครื่องดำโบ๊ทหมดครับ
อือหือสวย
แข้งขา ดำยันเล็บ
ดูหน้านะครับผมหน้าโบ๊ทหูโบ๊ท
ยิ่งท้องยิ่งโบ๊ท
นะครับหูโบ๊ทมานะครับ แม่พ่อก็เจ้า
หมูแฮมครับ
หมูแฮมเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
นะครับทุกคน ชุดนี้เข้าไปนะครับออกมาเป็น บารมีของฟาร์มตัวเองได้เลยนะผมว่าเพราะว่าพ่อเขาสวยมากเลยเจ้าหมูแฮมเนี่ย ดังสุดแล้วมั้งในย่านสุพรรณเราเนี่ยครับ
ใช่ครับ
เป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่เปรมฤดีฟาร์มนะครับพ่อเลือดร้อยนะครับทุกคน
เปรมฤดีก็หนึ่งในสิบสอง breeder ของประเทศไทยครับผม
อืมป๋าที่เราเพิ่งไปคุยกับท่านมาเมื่อ
อาจารย์
อาจารย์เล็กเนาะ
เขาเป็นอาจารย์เราครับ
เอาเป็นอาจารย์เล็กนะครับนะครับให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับกับวัยรุ่นยุคใหม่ที่สนใจที่จะมา
รุ่นบุกเบิก
รักวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เงินหมุน เร็วต้องมีวิธีไหนบ้างซื้อมาขายไปก่อนถ้าเรามีเงินสะสมเล็กๆน้อยๆค่อยๆขยับขยายนี่ครับ
หรือว่ามีทุนเยอะก็ตั้งฝูง
นี่คือวิธีการแลก นะครับถ้ามีทุนเยอะก็ตั้งฝูงใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาละครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับทุกคน จะเดินดูฝั่งอ่ะ คุณเคนคุณเคนไล่ไล่ไล่ตรงนี้มานะครับ ขยับมานิดนึงมาดูฝั่งซ้ายมั่งดูสีแดงแดงเกือบไหม้อะทุกคนตัวนี้
แดงจนดำ
แดงจนดำนะดูดูดูโบทดูขา มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับตัวนี้ฐานะท้อง นะครับทุกคน สองเดือน นะครับตัวนี้นะครับแม่ต้องขอบคุณเสี่ยเคนมากๆเลยครับที่แบ่งปันมานะครับ เอาละครับ
หนา
นะครับ
ตัวนี้ครับ
จริงๆแอดก็ อยากจะเก็บไว้ดูลูกเขาด้วยแหละครับนะครับก็รักนะ รักแต่ถ้าใครสนใจก็สามารถแบ่งปันกันได้ครับราคาก็คุยกันได้นะครับ นะฮะ และฟาร์มฟาร์มนี้นะครับ ซี เค Farm ของเรานะครับเป็น ซี เค Farm จะบอกว่าน้องใหม่ไหมคุณเคนครับ
ก็ยังใหม่ครับ
ยังใหม่อยู่เนาะในวงการปกติคุณเคนเนี่ยเล่าเท้าความนิดนึง นะฮะเมื่อก่อนนี้ก็เคยเลี้ยงวัวมาถึงสิบปีไหม
สิบปีครับ
สิบปีแล้วเนาะ
แต่เป็นสายวัวขุนครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนยังไม่ค่อยเป็น
อืม
ก็เลยลองซื้อมา
ครับ
ขายไป
อืม
บางทีก็ขายไม่ได้บ้างก็ต้องขุน
อืม
ก็เลยลองมาทุกรูปแบบแล้ว
ครับ
ก็จนมาจบที่เนี่ยครับวัว
วัวสาย
ทำลูก
วัวสายพันธุ์ขึ้นมา
ใช่
อัปเกรดขึ้นมาสูงๆหน่อย
ก็พัฒนาอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่วัวไม่มี
อืม
ใบ
ครับ
จนมาเป็นวัวเลือดดีไม่มีใบ
ครับ
แล้วก็มาเป็นเลือดดีมีใบ แล้วสุดท้ายก็มาสรุปที่ลูกร้อย
อืม ครับ
ครับ
และฟาร์มของของเรานี่มีพื้นที่กี่ไร่ครับฝังหลังเป็นสนามหญ้า
ตรงสนามหญ้าหกไร่ครับแปลงหญ้า
เอาไว้ให้วัวเดินเล่นกินหญ้าแท้
ใช่ครับ
มีหน้าแล้วครับ
ตอนนี้เดินไม่ได้ครับน้ำท่วม
เราใช้สามารถเราตัดหญ้ามาให้เขา
ใช่ครับเป็นหญ้าแพงโกล่าครับเป็นหญ้าสายพันธุ์ที่ทุกฟาร์มก็ต้องใช้เพราะว่าโปรืตีนสูงครับ
นะวัวทุกตัว แว่งพันโกล่า อ ม เขากินนะทุกคนเห็นไหมเขาอ้วนตันกินดีอยู่ดีนะครับทุกคนนะ
ของเราอาหารทุกวัน
ครับ
ไม่ต้องกลัวเปลืองครับแต่ว่าอยู่ในปริมาณที่เราควบคุมได้
ครับ ครับวันนี้ก็ต้อง อ่ะ ต้องขอขอบคุณเสี่ยเคนไว้นะที่นี้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถเข้ามาชมได้ไหมครับเสี่ยเคนครับ
ได้ทุกวันครับผมอยู่ฟาร์มทุกวันโทรเข้ามาก่อน
ได้
ครับ
นะครับช่วงนี้โอ้ถ้าพูดถึงเสี่ยเคนต้องมีเล่าเรื่องเยอะธุรกิจมีหลายอย่างนะครับทุกคนเจ้าพ่ออันนี้เจ้าพ่อนะครับเจ้าพ่อดีๆนี่เองนะครับเจ้าพ่ออะไรจะบอกว่าเจ้าพ่ออะไรก็ว่าได้
หลายอย่างครับหลายอย่าง
<laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยเคนมากเลยนะครับที่แบ่งปันให้กับเราสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from love. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no.
นี่ทำอะไรถ่ายคลิปกินข้าวด้วย
วันนี้เราได้อ่ะใส่ใส่ไปวันนี้เราได้นะครับมาดูวัวสำเร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เป็นการจ่ายตังค์นะทุกคนนะนี่เราก็จะจ่ายตังค์นี่วันนี้เราก็จะเงิน YouTube เงิน YouTube ก้อนแรกก็ว่าได้นะทุกคนนะเรามา
ต่อยอดต่อยอด
ต่อยอดธุรกิจนะครับด้วยการนะครับมาดูวัวที่นี่แล้วก็ฝากเลี้ยงด้วย
ครับยินดีครับ
ขายด้วยอ่ะนี่ เงินที่เหลือเนี่ยมัดจำไปแล้วส่วนหนึ่ง
ยัง มัดจำแล้วหนึ่งแสนครับวันนี้มาจ่ายอีกสองแสน
นะครับอันนี้เหลือที่เหลือนับด้วยครับ
นับด้วยครับได้ครับ
นับด้วยครับเพราะว่าเพิ่งเบิกมาครับ
Waking up in this place all alone.
สบายใจครับทุกคน กินข้าวนี่นะครับกว่าจะมาจีบ ผมก็พูดไม่ <laughs> กว่าจะมาจีบเขาได้นี่ก็ มาอย่างนี้นะครับมาจนสนิทกันแล้วตอนนี้
I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
ก็นั่งว่า ทำเหมือนบ้านตัวเองอะมาอย่างกับบ้านตัวเองอะ
It's been harder for me now. It's been harder for me now, but I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow. But I'll get through
ค่อยๆทำไปอุ้ยอร่อยป่ะ
ต่อนะ ครบครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ
ครับ
เจอกันคลิป อี พี หน้านะครับ เราจะมาดูความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายกินข้าวแล้ว
กินข้าวครับ
เอาละครับแอดสรุปให้นะครับวัวของแอดทั้งหมดนะครับรับประกันทุกตัวนะครับตามคลิปเลยถ้าวัวตัวไหนไม่ได้เป็นไปตามความจริงที่เผยคลิปออกไปนะครับแอดรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับแอดนะครับต้องขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็การทำธุรกิจครั้งแรกแอดอยากทำเครดิตตัวเองให้ดีขึ้นแอดอยากทำเครดิตตัวเองให้ติดตลาดต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆทุกคนเลยนะครับแอดจะไม่ทำให้ผิดหวังด้วยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปแบบนี้กดหนึ่งไม่ชอบกดสองสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ